สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับวันนี้ก็มารีวิวลูกสูบนะครับ อันนี้เป็นลูกสูบที่เตรียมแพ็คส่งลูกค้าแล้วนะครับ ก็ อยู่จังหวัดไหนครับ เหนือใต้ออกตกนะครับภาคกลางก็สั่งกันได้ ไม่ต้องวิ่งมาที่ร้านนะครับ ก็สั่งวันนี้ส่งทันทีครับ ไม่เกินสองวันของถึงแล้วครับ ก็โทรมาถามขนาดก่อนได้นะครับ ลูกสูบมีตั้งแต่ขนาดสิบสลักสลักสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ ก็ลูกสูบมีตั้งแต่ง่าย ๆว่า อ่าห้าสิบมิลขึ้นไปครับ ยังถึงแปดสิบ เก้าสิบเลยนะครับ ก็ อันนี้ครับเป็นลูกหัวนูนทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถเอาไปปาดเป็นหัวเรียบได้ หัวบุ๋มได้นะครับ ยังไม่ได้หลบวาล์วนะครับ เป็นลูกสูบซิ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เราต้องการหัวนูนนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับรถที่กำลังอัดหายกำลังอัดน้อยนะครับ หรือว่ารถที่ยืดชักต้องการหมกปะเก็นนะครับ อย่างเช่นชักสองชักสามนะครับ หัวลูกสูบร่องแหวนเขาจะต่ำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปาดหัวได้เยอะ หมกปะเก็นได้เยอะ แล้วเรื่องความเหนียวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็ทนแรงอัดได้สูงนะครับ ใช้ได้กับทุกน้ำมันเลยนะครับ ก็วัสดุค่อนข้างดีนะครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ สามารถเอาไปแปลงใส่ก็ได้สำหรับรถที่เปลี่ยนก้านมานะครับ แล้วหาลูกสูบใส่ยากนะครับ ทางร้านเราก็มีทุกขนาด อันนี้ก็เตรียมจัดส่งแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ